พี่น้อง ลมฝนกำลังจะมาแล้วจ้า ฝนกำลังจะมาตกแล้ว ลมมาก่อนพี่น้องจ้ะ เห็นลมมา ฝนมา ชาวบ้านก็ดีใจนะจ้ะพี่น้อง พุ้น ลมมาแล้ว ฝนกำลังจะตกพี่น้องเอ้ย มาแล้วพุ้น ก้อนขี้ฝ้ามาแล้วจ้ะ ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ฝนที่มาตกให้ หลังจากฝนทิ้งช่วงมาโดนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ฝนทิ้งช่วงมาโดนจ้ะ ลมพายุกำลังมาจ้า ลมพายุฝนกำลังผ่านมาจ้ะทุกคน ชาวบ้านดีใจเนาะจ้ะเนาะ ชาวบ้านดีใจกันหลาย เห็นลมพายุฝนมา น้ำจะได้ใส่ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ จะมีน้ำใส่ข้าวใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย พุ้นสะออนหลาย มาแล้ว มาแล้ว ลมฝนกำลังมาแล้วทุกคน เย็นสวยสวยมาโลด จ้ะ พายุฝนกำลังมาเด้อทุกคน ชาวนาก็ดีใจเด้อพี่น้องเนาะ เห็นฝนกำลังมาจ้ะ ลมมาแล้วก็แม่นฝนมานำก้นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ฝนตกแฮงแท้ๆ มื้อแลงก็สิได้มาไต่อึ่งไต่กบไต่ปลากันเนาะจ้ะเนาะ ขี้ฝ้าเป็นก้อนมาเลยทุกคน มาแล้วจ้า ลมฝนมาแล้วจ้าทุกคน เตรียมตัวเย็นนี้จะไปหาไต่กบไต่ปลากันแล้วจ้า ชาวนาดีใจนะพี่น้อง เห็นฝนมา ข้าวรอฝนจ้า ข้าวรอฝน รอน้ำจ้าทุกคน หว่านข้าวแห้งไว้แล้ว ก็รอน้ำมาใส่นะจ้า มาแล้วจ้า ลมฝนมาแล้วจ้า จ้ะ ลมพายุมาแล้วจ้ะเนาะ มีฝนมาชาวบ้านเฮาก็ดีใจเนาะพี่น้อง สิได้น้ำใส่ข้าวจ้ะ ถ้าตกก้อนนี้นี่น้ำพอเลยพี่น้อง กำลังมืดมาเลย กำลังมืดมา น้ำพอเลยค่ะทุกคน ดีใจหลายเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เย็นสบายจ้ะ เบิ่งก้อนเมฆก้อนนี้มาลง พอเลยจ้ะ พอเลย น้ำพอเลยจ้ะ ถ้าได้ก้อนนี้มาลงนะจ้ะเนาะ พอเลยจ้าทุกคน สะออนเนาะจ้ะ สะออน จ้ะทุกคน ฝน ชาวบ้านรอฝนนะจ้ะ ชาวบ้านรอฝนจ้า ฝนกำลังจะมาตกหั่นล่ะจ้า ขอบพระคุณนะจ้ะเด้อ ฝนเอ้ย มาตกแหน่เด้อ พอได้น้ำใส่นาแหน่เด้อจ้ะ ลมมาแล้วเย็นว้อยว้อยจ้ะทุกคน